ครับผม หน่อง คนหาผึ้งครับผม วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ออกเลาะผึ้ง หาผึ้งหานิ่มนะครับผม วันนี้ก็มาสามคนเช่นเคยนะครับ พันนั้นครับ
ครับ
ครับ พันนี้ครับ ดูดอกทองนะครับผม วันนี้ก็วันที่ 2 ของพันนะครับ หาเรียนรู้ครับ หาดูตัวดูนะครับ ดูดอกฟักทองครับ
ตอน
นี่ให้ดูตัวผึ้งเลยครับ มีหลายตัวเดียวครับ กินดอกฟักทองครับผม ใน เล็กๆๆ กำลังเอาตัวเกสรนะครับ นู่นก็มีหลายตัวครับผม เป็นดอกฟักทองครับ ตอนเช้านี่จะกินเยอะเลยแหละครับ ดอกฟักทอง การกินตัวเป็นครับ ดูดเอาเกสรครับผม ดูครับ กำลังดูดเอาเกสรครับ หลายแม่เลยนะครับผม ครับ เขี่ยเต็มขาแล้วครับตัวนี้ ดูการทำงานของผึ้งครับ ก็จะได้เกสรทั้งดูดทั้งเขี่ยนะครับ ครับ ขออนุญาตดูตัวแป๊บครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับ รอบินไปรังครับ อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับผม ผึ้งหลวงครับ เอาครับผม ขออนุญาตนั่งดูตัวแป๊บครับผม นะครับผม ตามผึ้งใหญ่ออกมาครับ มาเจอผึ้งนิ่มครับผม ต้นมะม่วงครับ ก็ปุ่มข้างในนะครับ รังหนึ่ง มีรังหนึ่งครับ ให้ดูรังผึ้งนะครับ ดูครับผม ต้นมะม่วงครับ ผึ้งนิ่มครับผม ผึ้งตีแล้วครับ เมื่อกี้ถ่ายแล้ว มันเป็นโหมดกลางคืนครับ เอ้ย ไม่ได้เห็นรังครับ กำลังเอาลงมาครับ หัวหน้าก็ยังดีครับ รังแก่ทั้งวัน ต้นมะม่วงครับ สูงอยู่ครับ ครับ ครับผม ผึ้งนิ่มครับ หัวน้ำมีครับ เดี๋ยวไปลุ้นอีกสองรังข้างล่างครับ อยู่นี่ครับผม เลยป่ากล้วยไปหน่อยหนึ่งครับผม ตรงเนี้ย คุ้ม บ้านผมเรียกคุ้มน้ำล่าง ลุงล่างนะครับ โอ้ กอไผ่ข้างหน้านี่รังหนึ่งครับ เดินตามผึ้งใหญ่มาเลย เลาะดูผึ้งนิ่มไปพร้อมครับ จัดไปเลยครับผม โอ้ รังแก่แล้วครับ รังถอดครับ ได้น้ำครับผม ได้น้ำ รอน้ำแล้วครับ มาแล้ว ขอบคุณครับผม โอ้ หัวน้ำครับผม แหลมๆ เลยครับ รังล่างนะครับ <laughs> เหลือหน่อยเดียวครับ โอเคครับผม เดี๋ยวดูรังต่อไปครับ นี่ ข้างหน้านี่เลยครับผม โอ้ นี่ครับ นี่รังครับ อยู่ไม่ไกลกันครับ รังนี้อยู่ต่ำครับ ไม่พูดนี่ หน้าตาครับ นี่นะครับผม เอาเลยครับ เอาเลย ถ่ายดูตอนตีครับ เนาะ อย่าฟังถึง ดูข้างหน้าเสร็จ
โอ้ ดูอะไรล่ะ
อยู่ดูอะไรครับ ทำสวยเลยครับ สวยๆ เลยครับผม
มีเชือกข้างล่างด้วย
สวยครับผม สวัสดีเลยครับ ครับ โน่ ดูตรงนี้ครับผม รังนี้ รังนี้สุดยอดครับ น้ำใสแจ๋วเลยครับผม รังสอดกลางนะครับ ถือว่าสวยครับผม ครับผม ครับ สุดยอดครับ สุดยอด รังนี้สุดยอดครับผม ครับ ครับผม เดี๋ยวรังที่สามครับ กอไผ่ข้างหน้า รังหนึ่งครับ นู่นนะครับ กอไผ่ ผึ้งนิ่มครับผม ไปครับ เดี๋ยวพาไปดูครับผม นี่ครับ กอไผ่ โอ้ ไปเห็นเลยครับผม นี่ครับ
อันนี้ไม่ค่อยสวยว่ะ
มันจะล่างว่ะ ลงควันดูครับ มีน้ำมีรังครับ โดนควันครับ
โอ้ ไม่ล้างไม่ล้างเท่าไรเลยหัวหน้าไม่ดี
เอาเลยพี่ เอาไปผสมสีกันรัง
ผสมผสม
ครับผม รังไม่ค่อยสวยครับ รังสวย ยังมีหนอนอยู่ครับแต่ว่าหน้าไม่ค่อยดีครับผม อยู่ในกอไผ่น้าทำรังไม่ได้ครับ ขยายรังไม่ได้ โอเคครับเรามาดูข้างล่างนะครับ นี่ครับคนเข็นตัดครับผม นี่ครับ
ล่างนี่ก่อนนี่
ผม โอ้มีอยู่ครับหัวหน้าพอได้ครับ รังก็สวยๆครับ ไว้หน่อยๆครับรังใส่นอนรอให้ เจอกอไผ่ครับผม ไปครับผมเดินทางต่อครับ เอาผม จุดมาเห็นครับ นี่ครับผมผึ้งหลวง ไอ้ดอกทองตามไปแล้วไม่เจอครับ หาไม่เห็นครับ ผึ้งในอยู่ไกลครับผม ก็เลยนี่มาสี่ห้าล่างครับ วันนี้เขามาสู่ต้นป่าครับผมป่ายูคา ป่ายูคาครับ นี่ครับผม ทางนู้นครับ จุดผ่านมามองเห็นไม่รู้เพิ่งจะเป็นยังครับ แต่ดูดีๆครับผม อยู่ต้นหิวน้ำเลยครับ ดูผึ้งแป๊บครับ ต้นหิวน้ำนะครับ เป็นยังไม่เป็นดีแล้วครับผม นี่ครับ หนึ่งจับยาวๆเลยนะครับผม มันจะมีหัวหน้าอยู่แต่มีรังนะครับผม ยังจะตีไม่ตีครับ ต้นงิ้วครับ นี่ครับ ต้นงิ้วน้ำครับ เป็นได้อยู่ครับ อยู่หลายทางครับ จับหนาๆครับผม ล้วงเลยจับตามทางครับ ผึ้งเกาะหนาครับ ยังไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวลองพิจารณาดูแป๊บนึงครับผม อีกตีไม่ตีครับผม ขี่รถมามองมาครับ เห็นครับ ดูครับ นี่ครับผม ค้อนเก่ามันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงโค้งติดกันนี่นะครับ ตรงไม้งาม ตรงง่ามมันนะครับ นี่ครับ แต่ค้อนเก่า แล้วเขาเอาปีที่แล้ว เพิ่งมาจับปีนี้ครับ นะครับผม ยังไม่เป็นนะครับ จับแหลมๆ อยู่เลยครับผม หนาๆ ครับ แต่ต้น โอ้โห <laughs> ดูต้นครับ นี่ครับ สูงครับผม ครับ บรรยากาศค่ำแล้วครับผม หัวกลับบ้านนะครับ ไปครับผม กลับบ้านกันเลยครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้ เดี๋ยวเที่ยงเขาจะมาเอากันนะครับ ครับผม กลับบ้านครับ สวัสดีครับ